การทำ ไอ เอฟ แล้วเนี่ยทำให้ระบบเผาผลาญเราพังหรือเปล่า ทำให้การเผาผลาญมันน้อยลงหรือเปล่า ต้องอยู่ที่วิธีที่เราทำ เวลาที่เราอดอาหารหรือเราลดอาหารลง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายเราจะเอาพลังงานสำรองมาใช้ถูกไหมคะ พลังงานสำรองในที่นี้เขาลดส่วนที่มันเป็นไขมันซึ่งเราชอบ แต่ถ้าเราเลือกกินไม่ดี ทำให้โปรตีนเราไม่เพียงพอ กล้ามเนื้อเราก็จะไม่มีการเสริมสร้าง มันก็จะเล็กลงด้วย ถ้ากล้ามเนื้อเราน้อยลง ระยะยาวเกิดอะไรขึ้น การเผาผลาญเราลดลงค่ะ ดังนั้นในกรณีของการทำ ไอ เอฟ แล้วถามว่าทำให้การเผาผลาญลดลงไหม คำตอบคือใช่ค่ะ แต่เรามีวิธีในการที่จะปรับเรื่องของการใช้ชีวิตหรือวิธีการเพื่อที่จะช่วยทำให้การเผาผลาญเราเนี่ยยังคงที่หรือเพิ่มขึ้นได้ค่ะ เมื่อเราผอมลงระดับการทำงานของอินซูลินเนี่ยก็จะดีขึ้นความขี้เกียจของอินซูลินน้อยลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลในคนไข้เบาหวานเนี่ยทำได้ดีขึ้นค่ะ